มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อีกหนึ่งหนุ่มนักแสดงดังซิกแพคแน่นอย่างเดี่ยวสุริยนต์ เรามักจะเห็นผลงานของเขามากมายหลากหลายบทบาทนะคะ เก่งขยันทำงานแถมหล่อมากด้วยค่ะ แต่ว่าสถานะหัวใจหนุ่มเดี่ยวโสดมาแล้วสองปีครึ่ง ถึงขั้นเลงในชีวิตโสดนะคะ บอกว่าในชีวิตบ้านพักคนชราด้วยการที่บอกว่าบั้นปลายอาจจะไปอยู่ที่นั่น เปิดเผยผ่านทางรายการโต๊ะหนูแหม่มบอกว่ามีแผนไว้ว่าถ้าอนาคตต้องอยู่คนเดียว เลือกที่จะอยู่เวสเน็ต แต่ถ้าไม่มีคู่ไม่มีคนที่จะเดินไปด้วยกัน ดูแลซึ่งกันและกันมันก็คงต้องอยู่คนเดียวแน่ๆ ทีนี้จะทำยังไงเราอยู่คนเดียวและมีความสุขปลอดภัย และเราเอาก็อยู่ในจุดที่ทุกคนอาจจะดูแลตัวเองยากหรือว่าหลงหลงลืมลืมไปแล้ว เราก็อาจจะมีเพื่อน หรือเป็นคนมีอาชีพมาดูแลเรา เราก็เผื่ออนาคตไว้แล้วที่สำคัญตอนนี้ก็ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพให้ดีที่สุด หรือถ้าในอนาคตเรามีคู่ เราก็จะสามารถดูแลเขาได้ หรือมีคนแชร์ดูแลกันมากขึ้น เล็งบั้นปลายอยู่บ้านพักคนชราค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ